พอครับวันนี้ก็มากินเนื้อย่างกันต่อนะครับมาพร้อมโดยพี่เฟก
เราใส่
แม่ยาแม่ยา
ใส่อะไรเข้าดูแล้วใช่ไหม
แล้วก็ปู่ พันพี่ขิมพอสได้ปลามาเยอะเลย เดี๋ยวไปส่องปลากันครับก็ระหว่างที่รอเนื้อย่างกำลังมานะ ไปส่องปลาก่อน เอา ถ่ายปลาเด็ ไหนได้ปลาอะไรมาบ้าง ปลาแดงนะก็มากินแถวบ้านลุงอามนะฮะ เดี๋ยวรอเนื้อย่างมานะครับ เตาก็มาลงเรียบร้อยแล้ว ชุดละสองร้อยห้าสิบบาทนะ รวมทุกสิ่งอย่าง วันนี้ก็อากาศดีนะฮะ เดี๋ยวลงมือทานได้เลยนะครับมาแล้วเหมือนเดิมฮะคนถ่ายอยู่แล้ว เช่นเดิม อ่าเพราะเฟก bye bye หน่อย
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า